สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายโต่นก็จะพามาแยกแหนแดงเนาะจ้า ออกเลี้ยง เพราะว่ามันมีแหนเป็ดผสม ก็เลยจะแยกเอาแหนเป็ดออก เฮาสิเอาแต่แหนแดงลงเนาะค่ะนะ เอาแหนเป็ดออกเรียบร้อยแล้วกะละมังนั้น อันนี้กำลังสิแยกแหนแดงไป แหนแดงกับแหนเป็ดมันคนละอย่างเด้อค่ะ ตัวนี้คือแหนแดงนี่ ตัวนี้ แหนแดงเขาจะมีเป็นกอค่ะ นี่เห็นบ่ เป็นจุ่มเลยค่ะนี่ แล้วก็มีรากฝอยน้อยๆ นี่ นี่ นี่เด้อค่ะ แหนแดงเด้อค่ะนี่ ตัวนี้ แล้วก็ระหว่างแหนเป็ดอีกเด้อค่ะนี่ จะบ่คือกัน นี่แหนเป็ด นี่แหนแดง นี่เด้อค่ะ แหนแดงนี่ อันนี้แหนเป็ด สำหรับแหนเป็ดนี่ ไก่เป็ดบ่ค่อยมักกิน บ่ค่อยจิกินเลยค่ะ เขาบ่มัก แต่คันแหนแดงนี่ เขามักค่ะ ก็เลยจะแยกออกไปปล่อยเนาะค่ะ คือเอาไปปล่อยลงกะมัง ให้เขาขยายพันธุ์อีกค่ะ อันใดมีแหนเป็ด เฮาก็จะแยกออกเนาะค่ะ บ่ให้มันไปแพร่อีก เพราะว่าไก่เขาบ่มักกินเนาะค่ะ